เนี่ยตอนนี้ผมอยู่กับคุณเป็กบลูสกายนะครับนี่กีตาร์ของเขา นี่คุณเป็กบลูสกายชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
พานุครับ
คุณพานุโอ้
ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
เป็กเนี่ยครับ
เป็กนี่นะชื่อเล่นเป็กแล้วเป็กนี่มาจากไหนบลูสกายคืออะไร
ครับ จริงๆ Blue Sky มาจากวงดนตรีที่ตอนผมออกอัลบั้มแรกนะครับเป็นวงดนตรี
อ๋อเหรอ
Blue Sky แล้วก็ชื่อเล่นผมใครๆก็เลยมาเรียกต่อเนื่องกันเป็นเป็ก Blue Sky Blue Sky
เป็กบลูสกายอ๋อกี่ปีมาแล้วครับ
ครับ ประมาณ16ปีนะครับ
โอ้ก็นานพอสมควร
นานพอสมควรครับ16ปีแล้วก็หยุดเล่นดนตรี
หยุดไปเลย
หยุดไปประมาณ8ปี ครับ
ตอนนี้จะมาเริ่มใหม่
มันเหมือนกับ
ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
ที่มานี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะ แนะนำตัวกับชาวคิดถึงจังที่ดูพวกเราอยู่
ครับ
แล้วก็หลายท่านอาจจะไม่รู้ความเป็นมาเป็นไปใช่ไหม
ครับ
คือบลูสกายเป็นชื่อวงดนตรีไม่ใช่ Channel Blue Sky นะ
<laughs> ครับ
และชื่อเล่นชื่อเป็ก
ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
พานุครับ
คุณพานุชื่อพานุก็เก๋ดีนะ
<laughs>
ครับแล้วเพลงที่ฮิตที่เป็นที่รู้จักในยุคแรกๆคืออะไรครับ
เพลงฮิตคือเพลงคิดถึง
คิดถึงนะฮะ
เป็นเพลงในอัลบั้มแรกในชีวิตตอนที่เป็นวงดนตรี
เมื่อ16 ปีที่แล้วป่ะฮะ
ใช่ครับ
ขอสักหน่อย สักหน่อยสักหน่อย หลายคนจะได้รื้อฟื้น
อยู่ภายใต้แสงดาว ที่ส่องแพรวพราวนภาอยู่ไกลแสนไกล หลับตายังฝันใจยังจดจำ เพราะเธอยังอยู่เคียงใจฉัน เปรียบดังเช่นสายลม ที่ผ่านเพียงกระทบกายแต่ใจหนาวสั่น ห่างไกลยังรักอยู่ โปรดจงได้รู้ ว่าความคิดถึง ส่งผ่านมายังฟ้าไกลเธอ เข้าใจ แม้ตะวันจะลับลาไกล ดับไป นานเท่าไรอยู่ในใจฉัน ว่าความคิดถึงของใจ หมู่ดาวมากมายรวมเป็นพยาน แห่งรัก คมตาหลับแล้วใจยังรุมเร้า ว่าคิดถึงเธอ
อื้อฮือ นี่มันยังเพราะอยู่เลยนะ มันยังมีความเขาเรียกอะไรมันยังทันสมัยอยู่เลย
มันเป็นเพลงที่ทุกวันนี้ยัง
อื ม
มีรายการวิทยุเปิดอยู่
นั่นน่ะสิผมว่า
แล้วก็มันเป็นเพลงที่แบบ ทำให้ชีวิตผมมีเส้นทางเดิน ไปได้ตลอด มันเลี้ยงชีวิตเลี้ยงความรู้สึก ของผมและของแฟนเพลง
อืม
ผมเขียน Facebook ผมอัพเพลงนี้ลงไปใน Facebook มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขียนว่า เพลงนี้มีความหมายกับเรามาก
อืม
กับชีวิตเขามาก เป็นเพลงที่คนรักมอบให้เขาและคนรักเสียชีวิต
โอ้โฮ
แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเขายังจดจำ
เนาะ อันนี้คือกำลังใจของเรานะที่เราจะ
ใช่ใช่ครับ
ทำเพลงต่อไป ว่าไหม
มันทำให้เราไปสู่เป้าหมายคือเพลงควรจะถูกรับใช้ผู้คน
อืม
เราไม่ได้พูดถึงมันไม่ใช่ความรักแค่ความคิดถึงหรือความห่างไกลอย่างเดียว เราเขียนมันเพื่อแทนความรู้สึกของตัวเราแล้วก็หวังว่ามันจะได้รับใช้ความรู้สึกของคน ที่เกิดขึ้น
เพลงอะไรก็ตามนะครับที่แต่งจากใจเนี่ยนะเขาเรียกกลั่นมาจากใจเนี่ย มันเป็นเพลงที่มีความหมายแล้วก็มันเป็น อมตะเนาะมันเป็นอะไรที่ไม่มันไม่ล้าสมัยอะ ผมฟังแล้วผมก็ยังชื่นชมกับเพลงเพลงนี้นี่เป็นการฟังครั้งแรกไม่น่าเชื่อมัน15-16ปีที่แล้ว
16 ปีครับ
มันนานทีเดียวแล้วมันก็ยังอยู่ตรงนี้โอ้โฮสุดยอด
มันเป็นเพลงจาก ใต้ดินแต่มันขึ้นมาบนหน้าปัดวิทยุและเป็นอันดับหนึ่งไปทั่วประเทศ
มันใต้ดินยังไง
คือผมไม่มีสังกัดผมทำมาโดยที่ไม่ได้คิดเรื่องว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
อ๋อในช่วง 16 ปีที่แล้วเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ครับ ทำออกมาแล้วมันก็เป็น
กับ bluesky เนี่ยนะครับอืม
ครับมันเป็นเพลงมหัศจรรย์เพลงหนึ่งซึ่งมันยากซึ่งผมกล้าพูดก็คือ ในปีปีหนึ่งเนี่ยคิดถึงติดอันดับหนึ่งในเดือนมกราคมกุมภา แล้วพอกลางปีเนี่ยเพลงก็มีเพลงใหม่ขึ้นมาคิดถึงมันค่อยๆ drop ลงมา
อืม
แต่ตอนติดอันดับหนึ่งเนี่ยมันเป็นคลื่นวิทยุอินดี้
ครับ
แล้วพอถึงปลายปีมันขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งกับคลื่นวิทยุเมเจอร์
โอ้โฮเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าเฮ้ยเพลงนี้มันดีจริงๆเนาะมันน่าภูมิใจเนาะ
ครับ
นี่นะครับศิลปินนะครับที่เราจะภูมิใจที่เราจะชื่นชมกับมันก็เพลงของเราเนี่ยได้รับความสนใจได้รับความนิยมอันนี้เป็นสุดยอดคุณแต่งเพลงเองใช่ไหมครับ
ครับผม
เขาเป็นสิ่งที่สุดยอดสำหรับนักแต่งเพลงแล้วก็ร้องเองด้วยทำไมถึงเล่นดนตรีได้
ผมเป็นเด็กที่เติบโตในชุมชนแออัด
อ้าวเหรอแถวไหนครับ
ครับ เป็นเด็กอยู่แถวถนนสุโขทัยเป็นสลัมแถวถนนสุโขทัยแถวสวนลื่น
อ๋อครับๆอืม
แล้วก็ ผมเป็นเด็กที่ ในทุกๆวันที่ผมมาออกอัลบั้มมีคนถามผมว่าทำไมผมมักจะเขียนเพลงเกี่ยวกับดวงดาวกับท้องฟ้า ผมเป็นเด็กสลัมที่นั่งมองแต่ข้างบนผมไม่ค่อยมองลงไปในน้ำเน่า ผมคิดเสมอว่าผมจะออกจากที่นี่ไป ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตพ้นจากที่นี่ไป
เหรอในลองเล่าให้ฟังสิตอนนั้นเป็นยังไงชีวิตในสลัมเนี่ย
คือเราเป็นคนที่
มันเกิดยังไงคุณเกิดในสลัมนั่นเลยหรือเปล่า
ผมถูกย่าและปู่นำมาเลี้ยงตั้งแต่2 เดือน นะครับ หลังจากที่แบบแกเดินไปเจอผมแบบมี คนล้างรถแท็กซี่ เลี้ยงผมไว้รับจ้างเลี้ยง และปู่ย่าก็นำผมมาเลี้ยง ปู่กับย่าก็เป็นคนที่แบบ ย่าผมขายข้าวแกง
ครับ
ฐานะเราไม่ดี
ครับ
ฐานะ คือเราแทบจะแบบ ถ้าถามว่าเรื่องเราเคยไปเที่ยวไหนในวัยเด็กเนี่ยผมไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนหรอก แต่ไม่ใช่เพราะปู่กับย่าผมแบบ ใจร้ายหรืออะไรนะครับแต่ฐานะและการเอื้ออำนวยของเรามันเป็นแบบนั้น ผมก็มักจะเที่ยวเล่นแค่งานวันเด็กในซอยในชุมชนของเราเล่นกีฬาเล่นฟุตบอล
อืม อืม
แล้วก็ประกวดร้องเพลงแต่ประกวดร้องเพลงนี่เป็นเพราะเพื่อนเป็นผู้ผลักดันเข้าไปร้องเพลง
ตอนเด็กๆนี่น้อยเนื้อต่ำใจไหม
ทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นไม่ใช่ตอนเด็กผมเป็นคนที่ไม่ลืมอดีตคือผมเป็นจุดบอดในชีวิตอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนไม่ลืมแต่ผมไม่ทำร้ายตัวผม การไม่ลืมของผมย้ำและสอนตัวเองว่าเราควรจะเดินแบบไหนทำอะไรต่อไป
มองท้องฟ้าตลอด
ครับใช่
ความทะเยอทะยานมันมีในตัวคุณแรงมากๆเลยเนาะ
ใช่ ผมเป็นคนทะเยอทะยาน
ก้าวออกมาได้ยังไงเนี่ย ในตอนเด็กๆที่คุณเรียนหนังสือที่ไหนยังไงหรือ
ผม
ได้เรียนหนังสือมาอย่างนี้ดีกว่า
ผมเรียนหนังสือครับผมจบมัธยมปลายแล้วก็
อืม
ตั้งแต่ผมเขียนเพลงตอนอายุ10 ขวบ แล้วก็
คุณ มีแรงกระตุ้นที่แต่งเพลงตั้งแต่10 ขวบเลยเหรอ
ครับผมเขียนเพลงตอน10 ขวบคือผมเขียนเพลงและร้อง
โอ้โหไม่ได้ธรรมดาถ้าคุณคือตอนที่ผม10 ขวบเนี่ยนะมาเปรียบเทียบผมยังเล่นวิ่งเล่นจากกลางท้องนาอยู่จังหวัดอยุธยาเลี้ยงควายปลูก ไอ้นักดำนา
ครับ
หาปลาหาตีกบตกเขียดแถวนู้นน่ะ
ครับ
10 ขวบคุณแต่งเพลงกันเหรอ
ผมเขียนเพลงแล้วก็ร้องเล่นเองแต่ว่าระหว่างที่ผมร้องเนี่ยบางทีอาจจะมีเพื่อนในความทรงจำที่ผมจำแม่นก็คือเพลงใครวะ
ใครวะ
ผมก็จะพูดว่า ของนักร้องอะจำชื่อไม่ได้เพราะมันเป็นความอายว่าเราทำมันออกมา
เดี๋ยวผมไม่เข้าใจคำว่าใครวะเป็นชื่อเพลง
เพลงของใครวะที่มึงร้อง
อ๋อที่เราเล่น
เวลาผมฮัมเพลงผมฮัมเปล่าๆเล่นดนตรีไม่เป็น แล้วก็ฮัมเพลง
ระหว่างที่คุณทำเพลงเนี่ยเพื่อนคุณบอกว่าเพลงของใครวะ
เพลงของใครวะมึงร้องเพลงของใครวะ
อ๋อ
ผมก็มักจะตอบว่าของใครไม่รู้จำไม่ได้เพื่อที่จะแบบปกปิดไม่ให้รู้ว่าเป็นของเรา มันเป็นเหมือนความอายที่แบบ
โอ้โห เหรอ
เดี๋ยวเกิดคนก็บอกบ้าอะไรตอนนั้นมีความรู้สึกว่ามันบ้ามันผิดแผก คือผมเป็นเด็กที่แบบมีเส้นทางชีวิตอย่างหนึ่งคือสมัยเรียนม.1 อาจารย์แนะแนวจะถามว่าผมทำอะไรต่อไปในชีวิตหลังจากจะจบม.3 ม.1 ม .2 ม.3
อืม
คำตอบผม3 ปี เหมือนกันหมดผมจะออกอัลบั้ม
โอ้โห
จนผมไปเรียนม.4 อีกโรงเรียนหนึ่ง ผมย้ายมาอยู่ม.ปลาย อาจารย์บอกพานุเธอเป็นคนไม่ตั้งใจเรียนกระเป๋านักเรียนผมแทบจะแบบไม่ได้ถือไปผมมีกีตาร์ไปโรงเรียน และทุกครั้งที่ผมนั่งเล่นกีตาร์ที่โรงเรียน มันจะเริ่มต้นจากคนฟังคนสองคนและสักพักก็จะเต็ม และอาจารย์ก็จะมาไล่ให้เลิกไปให้เลิกเล่น อาจารย์แนะแนวก็ถามเธอจะไปทำอะไรกินต่อไป
อืม
ผมจะออกอัลบั้ม
โอ้โฮ
ผมเป็นคนที่ ถูกคนดูถูกเยอะว่าผมไม่มีวันทำได้ แต่ผมคิดในใจเสมอว่า ผมทำได้อยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับผม
โอ้คุณต่อสู้กับชีวิตเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ผมไม่เหนื่อยเพราะผมเป็นเด็กผมสนุกที่ได้ทำ
อืม
คือเพื่อนผมอาจจะบอก
ไม่กว่าคุณจะก้าวขึ้นมาเป็น นัก แต่งเพลงมีอัลบัมเนี่ยเหนื่อยนะ เพราะคุณมา
ถ้า
จากศูนย์
ใช่ผมเป็นคนที่มาจากศูนย์คือผมไม่มีคือผมจะบอกเรื่องหนึ่งคือครั้งหนึ่งผมเคยดูน้าแต๋มสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคุณเมเฟื่อง
เนาะอืม
ผมดีใจตรงที่แบบคุณเมย์มาร้องเพลงมีน้าแต๋ม ผมเคยนั่งมองโทรทัศน์มองกล้องมองทุกอย่างแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ชีวิตผมมันไม่มีเบื้องหลัง มันไม่มีคนที่แบบจะดันผมก็แบบ
อืม
แต่ผมไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจในมุมตรงนั้นผมก็คิดว่าแต่ฉันจะเปลี่ยนโชคชะตาด้วยมือฉัน
โอ้โฮ
แล้ว ผมทำได้จริงๆผมเป็นคนจนแม้กระทั่งทุกวันนี้ผมก็ยังบอกใครเสมอว่าผมยังเป็นคนจน
นั่นน่ะสิโอ้โฮ
แต่ผมเป็นคนจนที่มีอภิสิทธิ์ตรงที่ว่าผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำทุกอย่าง ในวัยเด็กตอนที่เราอยู่มัธยมปลายทุกคนก็ไม่มีความเชื่อ ผมนั่งเขียนเพลงโดยใช้เทียนผมใช้เทียนปักและนั่งดีดกีตาร์เขียนเนื้อเพลง
อืม
คนที่เขามองมาจากไกลๆบางคนเขาอยู่บนตึกเขามองลงมา เขาบอกไอ้คนเนี้ย มันต้องนั่งเล่นยาหรือไม่ก็ต้องกินเหล้าสูบบุหรี่
อืมแต่คุณใช้วิกฤตอันนั้นมาแต่งเพลง
ผมเขียนเพลงทุกอย่างผมรู้ว่าคนที่เบือนหน้าจากผม ในวันนั้นและพอวันหนึ่งก็เดินมาถึงยื่นซีดีให้ผมเซ็นลายเซ็นแล้วก็บอกว่าเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าต้องทำได้ผมรู้จักคนพวกนั้นดี
อืม
แต่ผมก็ไม่ได้ถือสาอะไรเขาแน่นอนคนเรามีสิทธิ์ในความคิดที่อาจจะเข้าใจอะไรที่มันคลาดเคลื่อนหรือแบบ มีมุมมองส่วนตัวผมก็เคารพเขา แต่วันหนึ่งมันถึงเวลาที่เขาควรจะเคารพผมเหมือนกันผมก็เลยเลือกที่จะทำบางอย่าง
อื ม ผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งตอนที่คุณบอกคุณเล่นกีตาร์ในห้องเรียน
ครับ
แล้วเพื่อนๆมาจากคนเป็น2คนเป็น10คนเป็น20คน
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ผมมีความรู้สึกผมมีความสุขเวลาร้องเพลง
ไม่เพื่อนๆมาล้อมเราเนี่ยเนาะ
ผม
happy นะ
ครับผมมีความสุข
เหมือนผมไปร้องเพลงหน้าชั้นน่ะ เออเรารู้สึกว่าเรา
<laughs>
<tsk> คนมาฟังเราแล้วชื่นชมเราเนี่ยเนาะ
จะมีเด็กผู้หญิงมานั่งพี่ขอเพลงนี้ทุกคนจะเรียกที่โรงเรียนจะเรียกผมว่านุ
โนเออๆ
พี่นุขอเพลงนี้พี่นุขอเพลงนี้
อืม
ก็จะนั่งอยากได้เพลงนี้เพื่อให้คนนั้นอยากอะไรเงี้ย ผมมีมนต์สะกด
อืม
คือแบบกีตาร์ผมทำให้คนรักกันได้
คุณพลังที่ออกจากตัวคุณที่ส่งไปมันคงแรงมากๆเลยเนาะ <chuckles> เนาะเพราะคุณดูจากเนี่ยจากสัมผัสแรกสัมผัสเนี่ยโอ้โฮคุณมีพลังคุณเหลือเฟือว่ะ เวลาคุณส่งไปให้เขาเนี่ยคนมารับได้อะ
ครับ
อย่างเพลงคิดถึงที่เล่นตะกี้เนี่ยผมเนี่ยนั่งขอโทษแต่ขนลุกซู่ซู่มันมีพลังเลยเวลา คุณดีดไปที่คุณร้องเนี่ยมันบอกถึงเฮ้ย กูมีความมั่นใจกูมีพลังส่งไปให้อันนี้ผมว่าสำคัญเนาะศิลปินทุกคนต้องมีตรงนี้และคุณก็เป็นศิลปินจริงๆดูจากที่เห็นเนี่ยโอ้โห
ครับ
สุดยอดมากๆหลังจากพ้นวัยเด็กมาเนี่ยที่คุณ
ขอบคุณครับ
เล่นกีตาร์กับเพื่อนๆเนี่ย
ครับ
และสิ่งที่คุณก้าวต่อไปคืออะไรก้าวที่สองของคุณเนี่ย
ผมจบม.ปลายผมเป็นคนเดียว ในโรงเรียนชั้นม.6 ที่ไม่เลือกสอบเอนทรานซ์ คือผมเป็นคนที่รู้จักธรรมชาติในตัวเอง
อืม
ผมเป็นคนที่แบบ อะไรที่ใจผมบอกว่าผมเป็นคนแบบนั้นผมเคารพใจแล้วใจผมกับเท้าไปพร้อมกัน ผมไม่ใช่ใจไปทางเท้าไปทาง
อืม
เมื่อผมเลือกที่จะมาเส้นทางเนี้ยผมเหมือนคนที่แบบ เลือกทุบหม้อข้าว ชีวิตเราหลังพิงฝา
นั่นน่ะสิ มันเสี่ยงนะ มันเสี่ยงนะเว้ยอยู่ดีคุณแบบเฮ้ยผมไม่เอนทรานซ์ผมไม่เอากูเอาแค่เนี้ย
ใช่ใช่ใช่
กูจะทำอัลบั้มให้ได้
ใช่
มันเสี่ยงไหม แล้วคุณปู่ย่าว่าไงเนี่ยลูกหลานตัวเองเป็นอย่างเงี้ย
ผมไม่ คือมีคนพูด
เขาคุมคุณได้ไหมเอางี้ดีกว่าเขาคุมคุณได้ไห่ม
ไม ครับไม่มีใครคุมผมไม่มีใคร
ไม่มีโอกาสที่จะ ไม่มีใครคุมคุณได้เลยใช่ไหม
ชีวิตผมใช้ชีวิตด้วยการลองผิดลองถูกและตัดสินใจด้วยตัวเอง
ก้าวร้าวไหม
ผมเป็นคนถ้าถามว่า ก้าวร้าวไหมผมมีอารมณ์ก้าวร้าวแต่ผมมักจะควบคุมมันได้
ก็นี่ก็เรียกว่าเข้มแข็งไม่ได้ถือว่าก้าวร้าวแต่คุณเข้มแข็ง
แต่คือผมไม่เดินผิดทางคือผมเลือกผมโตมากับเพื่อนที่นั่งฉีดเฮโรอีน
อืม เออนั่นน่ะสิเพราะสลัมเนี่ยเนาะมันมีทุกอย่างให้คุณดูอะ
ผมโตมากับ ใช่ ใช่ ผมโตมากับการเอายาเสพติดเหน็บไว้ตามเสาไฟฟ้าเพื่อให้ลูกค้ามารับ
เหรอ
ผมโตมากับเรื่องพวกนั้นแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบผมไม่ลองผมไม่ดื่มผมไม่เที่ยวกลางคืน
อืม
แล้วก็อย่างทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมก็ใช้ชีวิตผมตื่นตี 5
อืม
แล้วผมก็ออกกำลังกายผมวิ่ง คือผมก็ใช้ชีวิตแบบผม
อืม
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืม
แล้วก็ ผมเลือกเส้นทางของผมเสมอ
นั่นน่ะสิ โอ้โหมันเป็นอะไรซึ่งผมนึกถึง บ๊อบไดเลนบ๊อบดีเลนโดโนแวนนึกถึงยุคนั้นนะ
อ่าใช่ครับ
ครอสบี้สติลเนชยังผมนึกถึงพวกนั้นนีลยังประเภทนั้นคุณก็คงเหมือนกับกลุ่มนั้น
ครับ ผมรักดีแลน
เออคุณเป็นนะผมก็ คือผมก็ฟังไอ้พวกดีเลนพวกดีแลนพวกโดโนแวนสมัยก่อนเนี่ยผมก็ยังนึกถึงเอ๊ะคุณนี่เหมือนพวกนั้นจังเลยมันมีความอะไรมุ่งมั่นต่อชีวิต
ครับ อ่าครับใช่
และคุณโชคดีว่ะ ซึ่งคุณไม่คุณอยู่ในดงสลัมเนี่ยนะแทนที่คุณจะไป อย่างว่าที่มียาเสพติดเสียบตามเสาไฟฟ้าคุณรอดมาได้เนี่ยคุณต้องมีจิตใจที่มั่นคงและแข็งแรงมาก
ใช่ใช่ ใช่ เพื่อนผมทุกวันนี้ในชุมชนมีหลายคนที่เสียชีวิตกับยาเสพติด
ๆอืม
เป็นโรคเอดส์ แล้วก็
อืม
ผมเป็นคนเดียวในกลุ่มเพื่อนที่หลุดมาผมเป็นคนเดียวที่มีชื่อประกาศในงานตุ๊กตาทองผมเป็นคนเดียวในชุมชนแต่ว่าผมไม่เคยลืมชุมชน คือผมมักจะมีเวลาว่างๆผมจะกลับเข้าไปผมอาจจะไม่ได้มีเพื่อนในชุมชนมากมายแต่ผมมักกลับไปดูว่าชุมชนทุกวันนี้เป็นยังไง
มันแล้วเป็นไงเหมือนเดิมไหม
มันก็สภาพมัน
มีการเปลี่ยนแปลงไหม
ถ้าถามว่ามันเปลี่ยนแปลงแค่ตามยุคก็คือด้านสถาปัตย์ แต่ในด้านอื่นมันไม่ได้ดีขึ้น
มันก็เหมือนเดิมนะ
ครับ
ด้วยคุณรอดออกมาได้เนี่ยคุณเก่งจริงว่ะ
ผมเคารพตัวผมและผมก็มักจะเลือกในสิ่งที่ผมต้องการ
อืม อืมแล้วบังเอิญคุณเลือกสิ่งที่ดีไง
<chuckles>
<laughs> คุณจะทำอัลบั้ม
ครับ
<laughs> แล้วหลังจากที่คุณจบม.6 ใช่ไหม
ครับ
สิ่งที่คุณจะทำคือทำอัลบั้มที่คุณบอกคุณไม่เอนทรานซ์
ทำอัลบั้ม ครับ
และคุณทำยังไงถึงได้ทำอัลบั้ม
ผมเริ่มต้นจากวงดนตรีเล็กๆคือเพื่อนที่เรียนหนังสือมาด้วยกัน4คนชื่อวงโพสต์ ทำ
โรงเรียนที่ไหนโรงเรียนไหน
โรงเรียนวัดสังเวชแถวบางลำพูครับ
โรงเรียนวัดสังเวชอ๋อแถวบางลำพู
ผมเป็น ย่านบางลำพู
เออวัดสังเวช
แล้วก็ เราทำเพลงด้วยกัน
สี่คน จำชื่อได้ไหมมีชื่อไหม
มีครับผมโอ๊ตเล่นกลอง
โอ๊ต เออนุโอ๊ต
สิทธิ์ หนูโอ๊ตสิทธิ์เล่นกีตาร์
ศิษย์เล่นกีตาร์
และเจมเล่นเบส
นึกยังไงถึงตั้งวงคุยยังไงถึงตั้งวง
คือจริงๆตอนเราเรียนโรงเรียนมัธยมอะ เวลาอาจารย์จะบอกว่ามีงานโรงเรียน วงเธอก็คือวงที่ช่วยเล่นเก็บบัตรหาตังค์
อ๋อเหรอ
เราซื้อคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนจากการเล่น
ไม่แล้วคุณ ฝึกได้ยังไง
เพื่อนผมเป็นลูกคนที่พอจะมีตังค์
เออ
และเขาจะมีแบบว่าถ้าเวลาเขาเบื่อเขาจะบอกผมว่าเป็กมึงเอาไปเล่นดิ
อืม
ผมก็จะมาหยิบเขาระหว่างที่เขาเบื่อ พอเขาอยากจะเล่นผมก็จะเอาไปคืนเขาจะมาบอกเอ้ยมากูจะเล่นแล้ว แต่พอแล้วไอการที่ทำไปทำมาอย่างเงี้ย ผมจะรอจนกว่าเขาจะเบื่อเพื่อวางแล้วผมจะเล่นหลัง4 ทุ่มผมจะใช้ไฟจากเสาไฟ้ฟ้าริมถนน
โอ แล้วคุณเอากีตาร์เข้ามาได้ยังไงอ่ะเขาให้คุณยืมมาเหรอ
ผมยืมหยิบกีตาร์แล้วบ้านมันอยู่ใกล้กันครับ
อ๋อ
แล้วก็เดินไปเอาไปคืนเขาหลังจากเที่ยงคืนหรือไม่ก็คืนแต่เช้า เพราะหลัง4 ทุ่มเขาจะไม่เล่นผมก็จะมาเล่น
อ๋อ อ๋อคุณฝึกด้วยวิธีนั้นคุณไปยืมกีตาร์เข้ามาหลัง4
ครับ
ทุ่มแล้วก็ใช้ไฟ
ครับ ไฟจากริมถนน เสาไฟฟ้าแล้วก็ดูหนังสือเพลง
ถนนสุโขทัยเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มีหนังสือเพลง
ใช่แล้วก็นั่งใต้
ฝึกแล้วจับคอร์ดเป็นยังไง
ไฟ เล่น ผมดูรูปมันมีบอกเอานิ้ววางแบบไหน
อ๋อมีบอก อ๋อ
แล้วเพื่อนผมคนนี้ชื่อเก๋ขออนุญาตเอ่ยชื่อเก๋เพื่อน
ได้ก็ยินดีครับ เก๋ดูอยู่ป่ะเดี๋ยวบอกต้องบอกให้นุ
เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งเลยคือเขาสอนผม
เปิดช่องให้ดู <laughs> เปิดช่องมัด
<laughs> สอนจับคอร์ด C
เออ
A minor อะไรเงี้ยพื้นฐานแล้วผมก็เริ่มดูจากหนังสือเพลง
เออเออ เราจะเริ่มต้น C A minor F G เนอะ F G 7 เออจ้ะ
ใช่ครับ และความโชคดีของผมสองชั้นก็คือวันหนึ่งแม่ของเก๋ซื้อเกมให้ เก๋ก็ทิ้งกีตาร์เล่นเกม
อ่า
ผมก็เลยเป็นคนที่
เป็นโอกาส
ได้เล่นกีตาร์ไปมึงเอาไปเลยมึงอยากมาคืนเมื่อไหร่ก็มาคืน
เป็นโอกาส อ๋อต้องขอบคุณมาแล้ว <laughs> ขอบคุณเก๋แล้วนะ
ผมก็เล่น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  ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือผมไม่มีกีตาร์เป็นของตัวเองผมว่ามีกีตาร์เป็นของตัวเองนี่ตอนอยู่ม.ปลาย
เออ อืม อืมอืม
คือ อาซื้อให้มันเป็นกีตาร์ตัวละ600 บาทซื้อมาจากย่านหลังกระทรวงใช่
อืมหลังกระทรวงนั่นที่เดียวกันพี่500เองก็ต่อเหลือ500
<laughs> ครับ แล้วก็
แข็งมากจับไม่ลำบากมากเลยตอนนี้นะหลังกระทรวงตัวประมาณนี้
<laughs> ครับ
โอเค
แล้วก็มาเริ่มทำเพลงเริ่มเขียนเพลงผมบอกเพื่อน3คนว่าผมเขียนเพลงได้
เออ อืม
เชื่อสิเราไปถึงฝันได้
เพราะคุณแต่งตอนอายุคุณ10 ขวบ
ครับ
ใช่ไหมอืม
ครับ ผมแต่งเพลงพิเศษให้กับเพื่อนที่เรียนด้วยกันเวลาเขาให้แฟนด้วย
อืม
ผมช่วยเพื่อนแบบคนนี้ชอบคนนี้ อยากได้เพลงที่แบบไม่ต้องซ้ำกับใครเลยไม่ต้องการเพลงใครเลยต้องการเพลงแบบโดยตรง
แต่งให้เลย
ผมก็ ครับ แบบ เราฟังเราเห็นเขาเราก็ มันก็นานมากนะครับ
แต่จำได้
ขอเล่นนิดนึงนะครับ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
โอ้ความรัก เจ้ามีอยู่จริงใช่ไหม โอ้ความรัก สักวันจะเจอกับคนที่ใช่ เชื่อว่าเขามีจริง แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไร นานเพียงใดถึงจะได้พบกัน โอ้ความรัก หรือเป็นแค่เพียงลมลวง โอ้ความรัก เจ้าคงจับต้องไม่ได้ เมื่อตื่นมาพบความจริง ว่าวันนี้ฉันเดียวดาย ไม่มีใครไม่มีเลยสักคน โอ้ความรัก ช่างมีแต่ความปวดร้าวหรือในบางทีช่างมีแต่ความสุขล้น โอ้ความรัก ไม่รู้มีจริงหรือไม่ แต่ก็เพราะมีใจจะรอเจอใครคนนั้น โอ้ความรักแม้เจ้าอยู่แห่งหนใด โอ้ความรัก แม้มันจะเป็นไปไม่ได้ จะปล่อยให้รักนำทาง เชื่อในรักว่ายิ่งใหญ่ ไม่เป็นไรสักวันคงพบมัน จะปล่อยให้รักนำทาง เชื่อในรักว่ายิ่งใหญ่ ไม่เป็นไรสักวันคงพบมัน
โอ้โห สุดยอดสุดยอดแต่งเมื่อกี่ปี
โอ้
10 กว่าปีโอ้โหมันยังดูดีอยู่เลยเนาะ
ได้ครับ
ไม่ต้องมาใส่อัลบั้มแล้วมั้งเพลงนี้
<laughs> เพลงนี้ผมเคยทำแจกฟรีๆไป
อ๋อเหรอนี่มันมีเรื่องอีกเรื่องที่จะต้องถามคือเรื่องคาดหน้าแต่เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่า
ครับ ได้ครับ
นะ
ครับ
พรุ่งนี้นะครับเรามา ติดตามซิว่าทำไม เป็กถึงคาดหน้าเป็นสีขาว